ไปไปไป อีหล่าไป ตี 4 พี่น้อง ตี 4 พ่อวานจัดส่งงัวแต่ดึก งัวลูกพริกแดง สาวน้อย ขึ้นรถก็ง่ายบัดนี้ โอ้ จักความ จักความ ขึ้นรถก็ง่าย สงสัยอยากไปแฮง <laughs> บ่อยากอยู่กับพ่อวานแล้ว ไปหาเจ้าของใหม่ อำเภอเดชเด้อ จังหวัดอุบล บรรยากาศเช้าวันที่ 8 ตี 4 ครับ ออกแต่เดิกเช้านี้ครับ ไปเบิ่งตอนลงงัวนำกันครับ ฮอดพุ้นก็คือสิแจ้ง สวยพุ้นละครับ พี่น้องครับ ฮอดแล้วเด้อ ส่งงัวพ่อวานหนึ่งโต เป็นงัวสาว สีแดงสดๆ ส่งคุณแม่หยังนี่ครับ
พ่อสมพรไป
พ่อสมพรเนาะ เออ พ่อสมพร สั่งงัวกับพ่อวานหนึ่งโต สั่งแต่มื้อวานพุ้นแล้ว ผมจะได้มื้อนี้ ช่วงสวยๆ หลงทางพี่น้อง หลงซอย หลงซอย อยู่ในบ้านนี่ล่ะ หลงซอย หลายซอยพุ้นโล อ้าว มา มา อีหล่าลงมา ไปล่ะ ไป ลงไป หาคุณพ่อ ไปค้ำไปคูนนำเพิ่นเด้อ เลี้ยงให้มันใหญ่สมเอาลูกเอาเต้า ได้ราคาก็ขายเลย อย่าจ่งไว้ เออ ขายแล้วก็ซื้อมาใหม่อีก เอาดึงสองคนพุ้นเนี่ยมันยังสิลง ดึงผู้เดียวมันบ่ลงเนี่ย ย่า วู้ สุดยอด แดงจึ่งขึ่ง ยาวอัดลาด เพศดำปื้อๆ สุดยอด งัวพ่อวาน ขายดีคัก พ่อวานบ่ได้มานำเด้อ ตัวนี้ผม นี่ บ่ บ่ ผมนำเงินเรียบร้อยครับพี่น้องครับ นำเงินเรียบร้อย เดี๋ยวให้พ่อวานครับ
ขายเลย กินข้าวกินน้ำมา
งาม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  ข้าวน้ำหากินนำทางครับ บ่ยาก ช่วงนี้กินแต่น้ำซะก่อน ข้าวบ่กินมันสินอนหลับ กินข้าวแล้วอยากนอนเด้บัดนี้ อิ่มแล้วก็สิอยากนอนตั๊ว
เออ ก็ได้งามเลยเนาะ
แถวนี้เพิ่นปลูกข้าวโพดหลายเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย หลาย
ปลูกเอาในมันบ่หรือปลูกเอาหยัง
ปลูกแบบหักฝักเลย
โอ้ หักฝัก ลำมันได้เฮ็ดจั่งใดขายบ่เพิ่นบดขายบ่
ขาย แม่น
โอ้
แต่ว่าเขาก็มันขายลำผูมันที่ ต้นผูมัน
สมพ่อเห็นปลูกข้าวโพดบักหลายนำทาง
โอ้ย หลายแถวมันนะ
เป็นบ้านเนาะ เป็นบ้านเนาะ ปลูกเนาะ โอ้ ของพ่อปลูกอยู่บ่
บ่ บ่
ว่ามันเต็มรถหกล้อแล้วไอ้
โอ้
ลำ
เฮ็ดแต่นา
อันนี้บ่มีแนวขายบ่ สามล้อขายอยู่บ่พ่อ สิโฆษณาให้บ่ <laughs> สิได้ดังเด้โฆษณา ขายฮอดสามล้อ
โอ้ย จักรยานสามล้อแล้ว
โอ้ย อันนี้ บ้านฝรั่งบ่นี่ บ้านฝรั่ง
บ้านหมู่ 10 ที่นี่นี่ละ
บ้านขนาดบ้านผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 10 ที่นี่ ไปอยู่ในหมู่ 10
โอ้
ตำบลโพธิ์สะอาดหมู่ 10
บ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ 10 พี่น้องพุ้นนะ
สร้างหมด 2 ล้าน
สุดยอด 2 ล้านกว่าพุ้นนะ สุดยอด ว่ามันเฮียนมาแต่ต่างประเทศ งัวหิวหญ้าแฮงเพราะว่าพุ่นน่ะ ลาวบักอย่างใหญ่เลย
งัวตัวนี้งามนี่เนี่ย เดี๋ยวถ่ายนี่ก่อน
สิไปถ่ายเด้ บ่ทันได้ลงช่อง
บ่ทันได้ลงช่อง
ผมซื้ออยู่ข้างทาง ยังว่าอันเขาเจ้าจูงออกคอก
บ่พ้องัวพร้อมเนาะ
เออ ขี่มายามมื้อเช้าเด้ มันเขาเจ้างัวออกคอก
มาเลี้ยง
ถามซื้อ เอาซื้อก็ขายเพิ่นว่า <laughs> ยังค้านเลี้ยงเพิ่นนะ มาแต่ทางอำเภอม่วง กายมามื้อเช้า อันนี้สามล้อเด้อพี่น้อง สามล้อ รุ่นอนุรักษ์เด้ รุ่นนี้เพิ่นบ่ขายเด้ ถามแล้วเพิ่นบ่ขาย ผู้ใดอยากได้ก็เสียดายอยู่เด้อ เพิ่นบ่ขาย เพิ่นพอได้ขี่ไปตลาดตะลี่ แก่หญ้าแก่ยูแล้ว สามล้อรุ่นนี้ ประเมินราคาบ่ได้ครับพี่น้อง สตาร์ทบาทเดียวติดเด้เนาะครับเนาะ ยามมื้อเช้าสตาร์ทบาทเดียวเด้อ ติดคือเก่า เครื่องเย็นก็ติดคือเก่ารุ่นนี้ หายากแล้ว บ่ค่อยมีทุกมื้อนี่ มาส่งบ้านนาดี นาดีตำบลหยังแม่
ตำบลสมสะอาด บ้านม่วงนาดี
ตำบลสมสะอาด อำเภอเดชครับ จังหวัดอุบล คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องครับ สิเดินทางกลับแล้วครับ มาแต่เช้าก็จนสวย ย้อนหลงทางนี่แหละครับ สวัสดีครับผม